ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวผล pheonix กันนั่นเอง แต่ไม่ใช่ pheonix ตื่นนะครับ เพราะว่าเวลผมยังไม่ถึง ส่วนหนังสติ๊กผมก็ไปไปเอามาจากตรงกลางกลางเกาะโลกหนึ่งเหมือนกัน นี่มันก็จะยิงพลังแบบนี้ ติ้วติ้วติ้วซึ่งผมผมไม่ได้อ่าเอาเลยนะ ผมไม่ได้เอาฆ่ามันตายนะคะเพราะผมแค่เอาลากมอนตอนมันอยู่ไกลๆ ส่วนอันนี้ มันก็ผมก็ไปซื้อจากโลกโลกหนึ่ง อันนี้เป็นการซื้อ ส่วนอันนี้มันก็จะ drop จากโลกสองที่ผมกำลังใส่อยู่ มาเดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ย เลิกตามสักที นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ทุกคนเห็นไหมฮะ ว่าเลือดผมเป็นแบบนี้ สี่พัน แต่ถ้าใส่อันนี้มันก็จะเป็นพันหนึ่ง ก็มันก็มาจากอืม อะไรนะ ผ้าคลุมด้วย ผ้าคลุมก็จะมี skill ส่วนอันนี้ผมได้มาจากอืม อะไรนะของไอ ไอไอใช้สามดาบอะ ใช่ ซึ่งทุกคนดู เลือดเหลือน้อยมาก ส่วน ดูแว่น แว่นอันนี้ ก็เป็นแว่นของอ่าไอ มันก็คือแว่นของไอ ไออะไรก็ไม่รู้ ผมจำชื่อไม่ได้ ก็คือบอส บอส บอสสุดท้ายของโลกหนึ่งครับ ผมก็ได้มา ส่วน อันนี้ก็ได้มาจากกับปืนได้ได้มาจากเกาะปืนนี้ด้วยพร้อมกันเลย อันนี้ อันนี้อยู่ดีๆผมก็ได้ ผมก็งง ตอนแรก ว่ามันได้มาจากไหน ส่วนอันนี้ก็ทำ quest โลกสอง ซึ่ง มันก็ มันก็ไม่สวย มันก็สวยอยู่แหละ แต่ไม่ค่อยเท่ ส่วนมากผมจะใช้กับ ผ้าคลุม อันนี้คือผ้าคลุมเดอะฟลามิงโก้ ซึ่งผมไปฆ่ามาจาก อาร์มคุกเอ็มเพลเดา ส่วนผลผมก็มีแค่นี้ ก็จะมีแค่ผลโมจิที่แรที่สุด ลองมาก็น่าจะเป็นอ่าผล ผลนี้ ผลผลอะไรนะ ผลเลิฟ ผลพระ ผลสั้น แล้วก็ ผลอะไรเนี่ย ผลบาเรีย ผลยางยืด ผลเพชร ผลนูใช่ไหม ผลของนูแบบ อันนี้ผลมืด ผลทราย ผลน้ำแข็ง ผล pheonix เอ้ย มันก็ pheonix เหมือนกันแต่มันคนละอย่าง pheonix ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันหลักแสนแต่ pheonix อันเนี้ยเนี่ยหลัก หลักหลักพันหรือหลักหมื่นเนี่ยแหละอันนี้ก็คือ ผลไฟผลหนามผล อะไรนะผล smoke ผล bomb โอ้ย เอาผมโดนอะไรอ่ะ เออช่างมันเถอะอันนี้ก็ผล spin อันนี้ผลของบาร์กี้หรือเปล่าหรือว่าอันนี้ เออไม่ผมก็ไม่รู้แต่อันนี้ก็คือผลอ่าอะไรนะทุกคนก็คงรู้แหละว่ามันคือผลอะไร ซึ่งของผมก็มีแค่นี้อืม อันนี้นี่ผมเพิ่งได้มาจากบอสที่เกาะนี้ ส่วนอันนี้ก็จะได้มาจาก อืม เกาะที่ผมทำเกาะนู่นเกาะกลาง แล้วก็อันนี้ก็จะ อันนี้ผมจำไม่ได้อ๋ออันนี้อันนี้ได้มาพร้อมกับ ดาบอันนี้เพราะมันเป็นโลกใต้น้ำ อันนี้ก็เกาะสวรรค์ได้มาจากเกาะสวรรค์อันนี้ได้มาจากเกาะบากี้ อันนี้ก็ได้มาจากเกาะบากี้ อันนี้ก็ได้มาพร้อมกับปืน ปืนอันนี้กับไอ้นี้แล้วก็ ไอ้นี้ มันพร้อมกันเลยอันนี้เกาะของ แอมเกาะเกาะเกาะน้ำแข็งโลกหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมเอาดาบเป็นดาบ อันนี้ก่อนดาบแลดาบแล อืมก็
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เปิดฮาคิก่อนนี่ดาบ บ๊ายบายครับ